เขตลาดกระบังเนี่ยอยู่เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ เขตของกรุงเทพมหานคร เป็นเขตที่มีขนาด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร ใหญ่เป็นอันดับสองของกทม อันดับหนึ่งเนี่ยคือหนองจอก สองร้อยสี่สิบหก นะฮะ แต่ของเรา เออ สองร้อยสามสิบหก ของเราเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แต่บริบทของเราเนี่ยจะเป็นบริบทที่ เอ่อ มีความหลากหลายนะฮะ มีความเป็นเมืองมากนะครับ แค่โซนเดียวนะฮะ โซนเดียวเนี่ยของเขตเราเนี่ยแถวชุมชนเคหะร่มเกล้า ก็ประชาชนรวมประชาชนแฝงด้วยก็ประมาณแสนสองหมื่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมีนิคมอุตสาหกรรมอีกสองนิคมนะฮะ แล้วก็ยังมี เอ่อ โลจิสติกนะฮะ รถบัสอยู่ในพื้นที่เราเนี่ยประมาณ สามพัน แล้วก็มี ไอ ซี ดี นะฮะ ซึ่งเป็นขนส่งของเราอีกนะครับ รถบัสก็วิ่งเกือบพัน เอ้ย รถบรรทุกนะฮะ ก็วิ่งเกือบพันคันเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เอ่อ บริบทคนเยอะมากนะครับ จำนวนคนเยอะมาก แล้วก็เป็นเขตติดต่อ เอ่อ ฉะเชิงเทรากับสมุทรปราการนะครับ ปัญหาก็มีอยู่ว่าเขตเราเนี่ยเป็นเขตที่ เอ่อ ต้องรับน้ำจากทางตอนออกนะฮะ จากทางป่าสักเขื่อนชล เอ่อ ป่าสักชลสิทธิ์นะครับ น้ำจะต้องมาทางที่กำลังมาเนี่ยครับ มาทางระพีพัฒน์นะฮะ แต่ทางระพีพัฒน์ยังมีตัวเลือกอยู่นะฮะ ว่าพยายามที่จะบิดออกไปทางบางปะกง
อืม
นะฮะ ถ้า เอ่อ แล้วก็จะต้องออกไปทางเจ้าพระยา
อืม
แต่ตอนนี้เจ้าพระยาเนี่ยน่าจะเต็มพิกัดแล้วนะ ก็จะต้อง เอ่อ มาทางด้านเราเนี่ยแหละ เมื่อวานผมก็ไปดูตรง ตรงท่าถั่วนะครับ ไปดูท่าถั่วมาก็รู้แล้วว่าน้ำมาทางพระองค์เจ้า
อืม
พอมาพระองค์เจ้าเนี่ยก็คือ ก็คือชิดขอบเรานะฮะ ออกไปฉะเชิงเทราออกไปสมุทรปราการ แต่เขาปิดลำปะทิวไว้ เอ้ย ปิดหลวงแพ่งไว้ เพราะฉะนั้นพอปิดหลวงแพ่งไว้ น้ำก็ยังไม่เข้าเรา เราก็ยังเป็นตัวเลือกสุดท้าย คือเขาจะป้องไว้ของเราเนี่ยคือเป็น เป็นฐานสุดท้ายเลย ถ้าเกิดตรงไหนเอาไม่อยู่แล้วถึงจะเปิดลำปะทิวเปิด เอ่อ หลวงแพ่ง เที่ยวนี้ก็เข้าลาดกระบัง ถ้าเข้าลาดกระบังแล้วน้ำไปไหนนะครับ น้ำก็จะเข้า เอ่อ มาจากตรงนั้นก็จะเข้าหนองจอก เข้ามีนบุรี พอหนองจอกมีนบุรีเสร็จแล้ว ประตูระบายน้ำหนองจอกมีนบุรีกับลาดกระบังไม่มีครับท่าน หนองจอกกับมีนบุรีเนี่ยแค่ทางผ่าน น้ำทั้งหนองจอกมีนบุรีจะเข้าลาดกระบังทั้งหมด
อืม
นะฮะ พอเข้าทั้งหมดเสร็จ ลาดกระบังจะมีประตูระบายออกสามทาง
อืม
นะฮะ ทางหนึ่งคือฉะเชิงเทรา
อืม
แต่นั่นหมายความว่าฉะเชิงเทราต้องเต็มแล้ว
อืม
แล้วก็ออกสมุทรปราการ สมุทรปราการก็ต้องเต็มแล้ว ออกไม่ได้ ก็ต้องออกคลองประเวศ พอคลองประเวศเสร็จเนี่ยคือทางสุดท้ายของเราจะต้องเข้าเมืองไป แล้วก็ไปออกที่ประตูน้ำพระโขนงนะฮะ
โอ้ยิ่งหนัก
ไปออกตรงนั้น ตอนนี้ไปไม่ได้แล้ว ทางด้านนู้นก็บอกเลยว่าผอ.ผอ.ต้อง เอ่อเตรียมรับไว้ให้อย่างดีนะครับถ้าเกิดน้ำเข้ามาหรือน้ำฝนมาเนี่ยหมายถึงลาดกระบังจม
อืม
เป็นเขตแรกเลยที่จมนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็โดนสถานการณ์นี้เราไปฉะเชิงเทราไม่ได้ไปสมุทรปราการไม่ได้เราออกประเวศไม่ได้พอฝนตกร้อยกว่ามิลนะฮะ
อืม
ประตูระบายน้ำสองทุ่มเนี่ยยังเปิดอยู่เมตรยี่สิบ
อืม
พอฝนตกร้อยกว่ามิลประตูน้ำลดเหลือยี่สิบเซนเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเก็บน้ำไว้ให้เราโดยเฉพาะเพราะว่าน้ำเข้าไม่ได้นะฮะพอเที่ยวนี้ผมก็ท่วมหนัก
อืม
ท่านผู้ว่าท่านก็เข้าใจท่านถึงออกข่าวว่าเป็นกังวลเรื่องของลาดกระบัง
อืม
เพราะหนึ่งเนี่ยลาดกระบังอย่างที่บอกว่าเป็นเศรษฐกิจซึ่งภายข้างคนด้านในอ่ะไม่คิดว่าชั้นนอกจะมีเศรษฐกิจขนาดนี้
อืม
นะครับเราอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะฮะ แล้วก็ ด้านลาดกระบังเราเนี่ยเก็บน้ำทั้งหมด ประชากรก็เยอะนะเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราทำให้เราเลยต้องประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินะครับเพราะเราถูกปิดหมดเลยทุกด้าน ลาดกระบังเราถูกเก็บน้ำไว้นะฮะเอ่อแล้วก็เป็นที่ลุ่มต่ำด้วยนะครับด้วยเหตุผลนี้ทำให้เอ่อเราต้องไป คุยกับทางสมุทรปราการแล้วก็คุยกับทางฉะเชิงเทรานะฮะเขาก็จะพยายามหลีเราก็คือหลีหลีช่วยเราแต่เราต้องพยายามเอาน้ำออกไปให้เร็วที่สุดก็เลยเป็นเหตุผลที่ต้อง รบกวน ทางกองทัพเรือเอาเรือผลักดันน้ำมาช่วย เพราะดูจากศักยภาพของกองทัพเรือกับกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเรียนตรงๆนะฮะว่าต่างกันเยอะเรือผลักดันน้ำของกองทัพเรือเนี่ยมันเป็นผลักดันน้ำจริงๆนะครับดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเห็นผลเลยนะฮะ
เราออกไป